สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้มันเป็นข่าวใหญ่มากๆสำหรับการเปิดตัวทีเซอร์แรกของ Spider-Man Brand New Day ครับ หลังจากที่มีชิมลางเป็น sequence เล็กๆ เผยให้เราได้เห็น costume ชุดออกมา ต้องบอกเลยว่ามีข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมาก ๆ กับทีเซอร์ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร วันนี้ผมก็เลยรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Spider-Man Brand New Day พร้อมกับการเปิดตัวทีเซอร์ใหม่นี้ที่แฟน ๆ หลาย ๆ คนบอกว่าไอ้ Spider-Man คนนี้มันเป็นไผกันวะ หมดปัญหาโฆษณาที่ตัดความฟินเวลาดูวิดีโอ Panda Premium Store บริการ YouTube Premium ราคาเริ่มต้น สิบเก้า บาท ใช่แล้วแค่ สิบเก้า บาท ไม่มีโฆษณามาขัดจังหวะ แถมยังได้ วี ไอ ยู Premium ฟินฟินฟรีๆไปเลย พิเศษสุดๆ แคปหน้าจอว่ามาจากช่อง Joonner My รับฟรี YouTube Premium สาม วันครับ มีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่ออายุเมลเดิมได้ง่ายๆ อัปเกรดความบันเทิงของคุณได้ที่ แอดไลน์ Panda พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ คุ้มแล้ว คุ้มเลยครับ เริ่มกันกับที่ชุดก่อนเลยครับ ถือว่าเป็นประเด็นพอสมควร เพราะต้องบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้ของทาง Sony ที่เลือกที่จะปล่อยออกมาเนี่ย เป็นการโชว์ costume ซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแรก เก้า วิ แล้วมาต่อด้วยคลิป ยี่สิบสอง วิ ที่เป็นทีเซอร์การเปิดตัวคาแรคเตอร์แล้วก็ชุดใน Spider-Man Brand New Day ก็ต้องบอกเลยว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดในตอนจบของ Spider-Man No Way Home นั่นเอง หลังจากที่เขาถูกรีเซ็ตไม่มีใครจำไม่มีใครรู้จักเขาอีกต่อไปแล้วในจักรวาลแห่งนี้ เขาก็เลือกที่จะเป็น Nomad ผู้คนไม่จดจำปีเตอร์ แต่ผู้คนรู้จัก Spider-Man แต่ไม่รู้ว่าใต้หน้ากากคือใคร ปีเตอร์ของเราก็เลยเลือกที่จะ back to basic ครับ เขาไม่เหลืออะไรแล้ว เทคโนโลยีต่างๆที่เคยได้รับการอุปถัมภ์จาก Stark จะไม่มีอีกแล้ว ปีเตอร์ก็สร้างชุดนี้ขึ้นมาในตอนท้ายครับ ก็เป็นชุดที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไร แต่มันมีความน่าสนใจถึงความหลากหลายของชุดอยู่พอสมควร เขาอาจจะจับ mix ผสมรวมๆจากประสบการณ์ที่เขาเจอมา อย่างเช่นโลโก้ Spider-Man สีแดงที่เขาเอาไปไว้ด้านหลังทับอยู่บนเนื้อผ้าสีฟ้า ส่วนด้านหน้าก็เป็นรูปสัญลักษณ์แมงมุมสีดำที่ทับอยู่บนเนื้อผ้าสีแดงนั่นเอง ซึ่งในคลิปทีเซอร์นี้ก็เผยให้เราได้เห็นคาแรคเตอร์นี้ในแบบชุด costume ที่ถูกสร้างและตัดเย็บขึ้นมาจริงๆ ไม่เหมือนกับในตอนจบของ No Way Home ที่เป็นก้อน ซี จี ไอ อะไรอย่างนั้นครับ ผมเชื่อว่านี่มันน่าจะเป็นชุดเดียวกัน แต่ในทีเซอร์ตัวนี้เราเนี่ยจะยังไม่ได้เห็นสัญลักษณ์โลโก้ Spider-Man ด้านหลังของปีเตอร์นะครับ เออแต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองเร่งแสงดูว่ามันจะเจอไหมสัญลักษณ์ของ Spider-Man เพราะว่าตอนเปิดประตูตอนที่ Tom Holland กำลังกระโดดเอ็กซ์ไซส์อยู่เนี่ยเขายืนหันหลังเนาะเดี๋ยวผมลองเร่งแสงดูว่าเราจะเจอไหมไม่เจอนะครับแต่แน่นอนว่าข้างหลังเนี่ยในช็อตนี้เนี่ยมันก็เผยให้เราได้เห็นว่าบริเวณด้านหลังของชุดนี้เนี่ยมันเป็นสีฟ้าผมเลยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นชุดเดียวกันในตอนจบของ No Way Home ซึ่งจะต้องมีโลโก้สีแดงประทับอยู่ตรงบริเวณด้านหลังด้วยนั่นเองมันก็จะกลายเป็นคาแรคเตอร์ที่แปลกดีเป็นชุดที่มีความหลากหลายจากประสบการณ์ของปีเตอร์ที่เคยผ่านมาในหลายๆเหตุการณ์นั่นเองด้านหลังเนี่ยก็มีความคล้ายในส่วนของชุดโทนี่สตาร์คชุดแรกที่ได้สร้างให้กับตัวของปีเตอร์ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าสัญลักษณ์ Spider-Man แบบนี้มันมีความคล้ายปีเตอร์หนึ่งปีเตอร์สองของโทบี้แล้วก็ของแอนดรูที่ตัวของปีเตอร์สามเนี่ยได้เจอพี่ๆที่มาแจมในจักรวาลของตัวเองก่อนที่จะแยกย้ายกลับบ้านกันไปมันก็เลยเป็นการ mix and match สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาหรือเปล่าเพื่อที่ปีเตอร์สามน้อยคนนี้จะเป็น Spider-Man ในแบบของตัวเองนอกจากนี้ครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจและผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในทีเซอร์แรกนี้ก็คือ web shooter ครับหากสังเกตดีๆครับผมเพื่อนๆลองดูภาพนี้นะครับคือมันโผล่มาทั้งสองแขนเลยใช่ไหมบ่งบอกได้เลยครับว่านี่คือ web shooter ที่จะเอาไว้ใช้ยิงใยในการปีนป่ายของปีเตอร์เพราะว่า Spider-Man เวอร์ชันนี้เขายิงใยออกจากแขนเองไม่ได้
แม่เจ้า ออกมาจากตัวเลยเหรอ
ใช่ นายทำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เฮ้ยทำได้ไงครับเนี่ย
ก็ต้องบอกเลยว่า web shooter ของ Spider-Man ในเวอร์ชันนี้นะครับที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่นอกข้อมือนี่แหละแต่ไม่ได้เป็นจุดเด่นสายตาขนาดนี้แน่นอนว่านี่เป็นทีเซอร์ที่ Tom Holland ใส่ชุดในการเข้าฉากถ่ายทำเลยอาจมองได้ว่า web shooter อันใหญ่ๆที่มันยาวเทอะทะแบบนี้อาจจะเป็น prop ที่จะเอาไปเข้าฉากถ่ายทำแล้วไปผ่านกระบวนการ process ทีหลังให้มันดูไม่เทอะทะแบบนี้หรือเปล่าซึ่งถ้าหากไม่เป็นแบบนั้นแต่มาเป็นลำยาวๆแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่มันดูเทอะทะไปไม่ค่อย match กับชุดที่มันจะดูเรียบเรียวแบบนี้ก็ต้องมารอดูต่อไปครับว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงในอนาคตหรือเปล่าในส่วนของ web shooter นะครับผมต่อมาครับผมเป็นข้อมูลจาก The Hollywood Reporter นะครับที่ออกมาในช่วงเดียวกันกับตอนที่ทีเซอร์นี้ปล่อยออกมานั่นก็คือการ confirm พล็อตเรื่องเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ว่า Spider-Man เนี่ยจะมีความเป็น street level มีความเป็นภูธรและจะมีตัวละครที่จะมาแจมในหนังเรื่องนี้อย่าง Punisher ของจอห์นเบิร์นตันหรือแฟรงค์แคสเซิลที่สถานการณ์ปัจจุบันของเขาล่าสุดก็คือเขาถูก Kingpin จับตัวไว้ก่อนที่จะแหกคุกออกมาในตอนจบของ Daredevil Born Again นั่นเอง อีกคนต่อมาก็คือ Hulk ของ Mark Ruffalo ที่ผมเองก็เพิ่งได้อัปเดตข้อมูลนี้งงเลยว่า Hulk มายังไง ที่สำคัญการมาของ Hulk เนี่ยมาแบบไม่ใช่ Hulk ที่มันเป็น Professor Hulk อะไรอย่างนั้น แต่เป็น Hulk ที่บ้าคลั่งถึงขั้นมีการประกาศจับกันเลยทีเดียว ซึ่งจากรายงานเนี่ยบอกว่า ทั้ง สาม คนนี้เนี่ยจะต่อสู้กันเองก่อนแล้วค่อยจะไปร่วมมือกันทีหลัง อารมณ์แบบว่าไม่มีใครรู้จักใครอ่ะ แต่ว่าถูกสถานการณ์จับรวมตัวให้มาอยู่ใน location เดียวกัน Punisher ก็ไม่รู้ว่าไอแดงตัวนี้มันเป็นใคร ส่วน Spider-Man ที่รู้จัก Hulk เป็นอย่างดี แต่ก็ไม่รู้ว่า Hulk จะบ้าคลั่งได้ขนาดนี้ เลยเกิดเป็นการเข้าใจผิดและต่อสู้กันในช่วงแรก ก็ต้องบอกเลยว่าข่าวลือเรื่องย่อนี้น่าสนใจมากๆ มันน่าจะมีความเป็นภูทรจากการมาของ Punisher แล้วก็ ongoing ไปสู่ระดับจักรวาลจากการมาของ Hulk เลยทีเดียว
เจอโจทย์มึงแล้วไอ้แดง
การเผยว่า Punisher จะเข้ามามีบทบาทในภาพยนตร์เรื่องนี้ มันเลยทำให้ข่าวลือก่อนๆหน้านี้ครับมีน้ำหนักขึ้นมาเยอะมากเลย เพราะก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือตัวร้ายของหนังเรื่องนี้ว่าจะเป็นตัวของ Mr. Negative จากข้อมูลของ Daniel อาร์ พี เค ที่ได้ลงเอาไว้ ซึ่งดูเหมือนจะมีตะกอนและนัยยะพอสมควรครับ เพราะว่ามันมีภาพหลุดออกมาจากกองถ่ายที่กลาสโกว์ในสกอตแลนด์ของหนังเรื่องนี้ ก็คือเจ้ารถถังคันนี้ที่ว่ากันว่าตัวของแฟรงค์แคสเซิลเนี่ยจะขี่บุกตะลุยต่อสู้กับ Spider-Man แล้วก็ Hulk ต้องบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นฉากใหญ่น่าดู แล้วก็มีใบประกาศตามล่าตัวของ Hulk ที่อาจจะอาละวาดจนต้องถูกตามตัว เหมือนที่ผมว่าไปก็คือภาพหลุดที่มาจากกองถ่ายของกลาสโกว์ในสกอตแลนด์นี่เอง ซึ่งถ้าภาพหลุดภาพถ่ายนี้มันเป็นจริง ก็มีความสมเหตุสมผลอยู่ถึงการมาของตัวร้ายอย่าง Mr. Negative ซึ่งจะมีความเป็น street level มาก ๆ เพราะว่าเจ้ารถหุ้มเกราะอันนี้เนี่ยมันมีสัญลักษณ์โลโก้ลิ่วล้อของ Mr. Negative อย่างพวก Inner Demon แล้วจากสัญลักษณ์นี้เองที่เป็นเบาะแสว่า Mr. Negative หรือมาตินลีอาจจะเป็นวายร้ายหลักในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้ามาจริงมันก็มีความเป็น street level เยอะมากๆ เพราะ Mr. Negative เนี่ยเขาก็อยู่ในระดับท้องถนนเป็นพ่อค้ายาอะไรอย่างนี้ หากมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วข้อมูลก่อนๆหน้านี้แหละการยืนยันว่านักแสดงอย่าง Sadi Sink จะมาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ มันจะเป็นยังไง เธอจะรับบทเป็นอะไร ซึ่งตอนที่ผมอัปเดตข้อมูลของเธอคนนี้ที่จะมาอยู่ใน Brand New Day เนี่ยน้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยว่ากันว่าเธอคนนี้จะรับบทเป็น Mayday Parker ลูกสาวของ Spider-Man จากอีกจักรวาลอื่น ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ หนังเรื่องนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วอาจจะกลายเป็น scale multiverse ในตอนท้ายหรือเปล่า แต่เริ่มต้นเรื่องราวใน street level ให้ตัวละครทั้ง สาม คนอย่างที่ว่าไป ไม่ว่าจะเป็น Hulk Spider-Man Punisher ต่อสู้กันจับพลัดจับผลูกันไป จนถึงตอนสุดท้ายก็ขมวดปมเข้าสู่ multiverse เพราะว่า Brand New Day เนี่ยจะเป็นเรื่องเดียวเรื่องสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่การปิด Multiverse Saga ของจักรวาล MCU อย่าง Avengers Doomsday แล้วก็ Secret War นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลสำหรับการอัปเดตของผมในคลิปนี้นะครับ การเปิดตัวทีเซอร์แรกของ Spider-Man Brand New Day ตอนที่ผมดูทีแรกมันก็ดูไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะว่ามันมาแวบๆมาเนาะแค่แบบ ยี่สิบ กว่าวิ พอมานั่ง เจาะลึกวิเคราะห์ถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยกลับได้อะไรมาเยอะเลย เพราะว่ามันมีหลายๆคนในโซเชียลเนาะก็ต่างลงข้อมูลเฮ้ยอันนั้นมันได้แรงบันดาลใจมาอันนี้มันได้เออมาจากโทนี่สตาร์กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีข่าวต่างๆถึงการมาของตัวละครอื่นๆภาพหลุดจากกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหพลั่งพลูเข้ามาเยอะมากๆต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับ Brand New Day ฝากไว้อีกนิดนึงก็คือสาม character ที่จะมาในชุดแรกนี้อย่าง Spider-Man Punisher Hulk ก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยถ้าไม่มาแล้วโผล่ใน character ของตัวเองเนี่ยผมไม่ซื้อนะถ้าแฟรงค์แคชเชิลมาแล้วไม่ปากหมาแบบนี้
วายเอ้ย
ไม่ได้แบบรุนแรงแบบนี้แบบฆ่าได้ก็ฆ่าเลยอย่างเงี้ยผมไม่เอานะจะมาแบบประนีประนอมเหมือนตัวของปีเตอร์ที่ยังไงก็ไม่ฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวของ Hulk เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะหลายอารมณ์หลาย character พอสมควรแต่ภาพหลุดจากกองถ่ายอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันว่าทำไม Hulk ถึงกลับไประเบิดอารมณ์กลายเป็นแบบอาละวาดคลุ้มคลั่งจนต้องถูกประกาศจับจนต้องถูกตามล่าก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับใน part ของ Hulk เพราะว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเขาก็ยังดีๆอยู่มีการแนะนำตัวของลูกชายนี่ไงลูกฉันสกามาจากดาวซาคาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ภาพจำของเราตอนเนี้ยมันคือ Hulk ที่คุมสติได้มันคือ Hulk ที่เป็น Bruce Banner ไม่ใช่ Hulk อายุแบบห้าขวบที่จะ smash smash อย่างเดียวน่าสนใจทีเดียวในส่วนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างต่อจากนี้น่าจะอีกไม่นานครับผมเราน่าจะได้เจอ trailer แรกตัวอย่างแรกของหนังเรื่องนี้ที่จะปล่อยออกมาในไม่เวที Comic Con ก็อาจจะเป็นแถวๆปลายปีเพราะว่า Spider-Man Brand New Day จะเข้าฉายในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแล้วนะครับก็ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงนี้แหละช่วงเดียวกันกับที่ เอฟ โฟร์ First Step เข้าฉายหลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งต่อไปยัง Avengers Doomsday ในช่วงท้ายปีของปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามสนับสนุนการทำคลิปให้ช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับชมคลิปอื่นๆที่น่าสนใจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ต่อได้เลยฮะขอบคุณมากครับ